สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการทำงานในคาสิโนหลักๆอ่ะผมจะพูดในคลิปนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ ขั้นตอนการสมัครว่า จะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วก็เกมที่ผมดีลนะครับว่ามันมีรายละเอียดประมาณไหน แล้วก็จะเล่าประวัติ แชร์ประสบการณ์ ย่อๆของผมนะครับในระหว่างการทำงาน ในการดีลเกมนี้นะครับ ก็ คาสิโนนี่นะครับ ในในอเมริกานะคาสิโนจะมีงานที่ ค่อนข้างหลากหลาย คือนอกจากจะเป็น dealer ที่เรารู้จักกันแล้วนะครับ มันก็ dealer ก็จะแบ่งเป็นสอง สองฝั่งก็คือ Table Game Dealer กับ Poker Dealer นะครับ Table Game Dealer เนี่ย มันจะเป็นการดีล ให้คาสิโนนะครับ คือมันเหมือนกับลูกค้า ลูกค้าจะแข่งกับเรา จะเป็นเกมประมาณพวก Blackjack Baccarat Roulette อะไรพวกนี้นะครับ จะเรียกว่า Table Game Dealer ส่วน Poker Dealer เนี่ยจะเป็น จะเป็นเกมที่ลูกค้าเขาแข่งกันเองครับ คือ player จะมานั่งแล้วก็แข่งกันเอง โดยที่ dealer จะมีหน้าที่แจกการ์ดให้แต่ละคนเล่น เฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีการเก็บค่า ค่าคอมมิชชั่นเรียกว่า rake หรือ จะได้ทิปอะไรก็แล้วแต่นะครับ นอกจากจะ เป็น dealer job แล้วเนี่ย ก็จะมีพวก security ทำใน kitchen เป็น management เป็น cashier หรืออยู่ฝ่าย slot customer service อะไรก็แล้วแต่คือมีเยอะมากครับ งานในคาสิโนมันมีเยอะมาก นอกจาก dealer ซึ่งที่ที่ผมทำเนี่ยก็ ช่วงหลังๆ เริ่มมีคนไทยมา ทำเยอะเหมือนกันครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็น ในส่วนของ Table Game Dealer ครับ ทีนี้จะมา เล่าคร่าวๆว่า Table Game Dealer เนี่ย มันจะประกอบด้วยเกมอะไรบ้าง คือมันจะมีเกมหลักๆ อยู่ประมาณ สี่ เกม ก็คือ Blackjack Roulette Baccarat แล้วก็ Craps ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นพวกมินิเกมครับ มินิเกมจะเป็นพวก Three Card Poker ไพ่เกา Face Up ไพ่เกา Tile Spanish ยี่สิบเอ็ด High Card Flush Mississippi อะไรพวกนี้ครับ คือจะเป็นเกมเล็กๆ ที่จะใช้เวลาเรียนน้อยมากๆ ไม่กี่วันก็จบแล้ว แต่ว่าพวกเกมใหญ่อะจะมี สี่ เกม คือ Blackjack Roulette Baccarat แล้วก็ Craps ส่วนฝั่งโป๊กเกอร์ ในส่วนของโป๊กเกอร์นะครับ ก็เกมที่ยอดนิยมที่สุดก็ Texas Hold'em ที่ช่วงนี้คนไทยผมเห็นว่าคนไทยก็เริ่มฮิตๆกันเหมือนกัน ก็คือการเล่นโป๊กเกอร์นะครับ แล้วก็จะมีพวก ที่จะเล่นกันอีกก็จะเป็นโอมาฮ่า ซึ่งจะเป็น Pot Limit Omaha นะครับ หรือเรียกว่า พี แอล โอ พี แอล โอ ครับ แต่เขาจะเรียกเรียกเร็วๆว่า พี แอล โอ พี แอล โอ Seven Card Stud พวก Chinese Poker Five Card Stud อะไรพวกนี้นะครับ แต่ที่จะเน้นก็จะเป็น Texas Hold'em เนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมี พี แอล โอ บ้างในบางครั้ง เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าผมมา มาทำงานนี้ ยังไงเริ่มยังไงอะไรยังไงนะครับ มัน เป็นช่วงที่ผมเพิ่งกลับจากไทยมาที่ อเมริกาอีกรอบหนึ่งคือกลับไปเที่ยวไทย แล้วก็กลับมาอเมริกาอีกรอบนึงครับ ผมมีความตั้งใจแล้วแหละว่ากลับมาครั้งนี้ผมจะเริ่ม ลองทำงานในคาสิโนดู เพราะว่ามันเป็นงานที่ ผมอะ ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากจะเข้าไปทำ ผมเป็นเด็กที่เติบโตมา กับหนัง หนังพวกนี้ครับ หนังพวกหนังจีนเกี่ยวกับการพนัน ถือไพ่เปลี่ยนไพ่อะไรพวกนี้ครับ โจซิงฉือเล่นอะไรพวกนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคน ก็โตมากับหนังพวกนี้เหมือนผมใช่ไหมครับ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ผมอะติดภาพในใจว่าเฮ้ย เออผมก็อยากที่จะไปแบบคลุกคลีกับ อะไรพวกนั้นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอะไปติดคาสิโนอยู่ช่วงนึงหรือเปล่านะ แต่สุดท้ายผมก็เลิกมาได้ แต่ก็เข้าไปทำงานกับมันแทนเลยครับ เข้าร่วมกับมันแทนเลย เกมที่ผมทำการดีลในตอนแรกผมไม่สามารถเลือกได้ครับ คือคาสิโนผมเนี่ยมันจะเป็นคาสิโนที่มีโรงเรียนสอนคลาส ข้างในตัวเลยครับ ไม่ต้องเสียตังค์ เข้าไปเรียนฟรี พอเรียนจบแล้ว โรงเรียนจะทำการ เดินเรื่องเอกสารต่างๆ ให้เราเข้าไปฝึกงานในคาสิโนได้เลยครับ โดยที่ผมไม่สามารถเลือกเกมได้ด้วยว่าผมอยากจะเรียนเกมอะไร มันแล้วแต่ว่า ในเวลาที่ผมไปสมัครคาสิโนเขาต้องการเกมไหน พวก คนที่เข้าไปสมัครในช่วงเวลานั้นก็จะ ก็จะต้องเรียนเกมนั้นครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะได้เกมอะไร การเรียนแต่ละครั้งอ่ะจะใช้เวลาสิบ week ทุกคอร์สเลยครับ ทุกๆครั้งที่เปิดคอร์สใหม่จะใช้เวลาสิบ week ในการเรียน ซึ่งแต่ละเกมก็จะใช้เวลาในการเรียนแตกต่างกันไปใช่ไหม แต่เกม Craps เป็นเกมเดียวที่ใช้เวลาสิบ week ในการเรียน เพียงทั้งทั้งหมดสิบ week เป็นเกมเดียวเลยครับ เรียนเกมเดียวคือ Craps ถ้าเป็น Blackjack Roulette หรือ Baccarat หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับ จะใช้เวลาแค่ประมาณ สี่ถึงห้า week เท่านั้นในการเรียน คือถ้าเป็นเกมอื่นจะใช้สองเกม เรียนสองเกมควบคู่กันไปเลยครับ ทุกคนจะจบมาพร้อมกับสองเกม แต่ว่า ช่วงเวลาที่ผมเรียนอ่ะไม่รู้ทำไมคาสิโนเอาเด็กใหม่ไปเรียนเกมนี้ ซึ่ง Craps เนี่ยเป็นเกมที่ยากที่สุด แล้วก็อัตราการผ่านจากการเรียนมันน้อยมากๆครับ เขาอาจจะทดลองดูว่า รอบของผมเนี่ยมันจะมีคนรอดกี่คนหรือมั้ง ถ้ามันรอดเยอะเขาก็จะเปิดคอร์สใหม่คอร์สหนึ่ง ในอนาคตอะไรประมาณเนี้ย โอเค ผมจะอธิบายเกม Craps คร่าวๆ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าคนไทยไม่ค่อยจะนิยมเกมนี้กันเท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่าที่อเมริกาเกมนี้เป็นเกมที่นิยมอันดับ อันดับต้นๆเลย ผมว่าไม่แบล็กแจ็คก็ Craps เนี่ยพอๆกันเลย เขาจะนิยมเกม Craps มากครับ Craps เนี่ยเป็นเกมโยนลูกเต๋า ซึ่งจะเป็นโต๊ะใหญ่ๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยไปคาสิโนอาจจะเคยเห็นโต๊ะใหญ่ๆ แล้วก็คนเฮเฮกันเยอะๆ ที่เสียงดังๆ แต่ก็ไม่รู้เขาเล่นอะไรกัน นั่นแหละครับเกม Craps ก็จะเป็นการโยนลูกเต๋า ให้ลูกเต๋าออกเลขที่ ทุกคนลงเดิมพันเอาไว้ครับ โดยที่เกมจะดำเนินไปเรื่อยๆ ลูกเต๋ามีสองแต้มมีสองมีสองลูกนะครับ การนับแต้มก็คือจะเอาผลรวม ระหว่างลูกเต๋าสองลูกมาบวกกัน อย่างเช่น สี่ กับ ห้า รวมกันได้ เก้า ใช่ไหม ในเกมนั้นก็จะถือว่าออก เก้า คนที่ลงเดิมพันเลข เก้า ทั้งหมดบนโต๊ะ จะได้เงิน แล้วเกมก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ คนโยนจะเป็นคนเดิม โยนลูกเต๋าไปเรื่อยๆครับ จนกว่าลูกเต๋าจะออกเลขเจ็ด ออกเลขเจ็ดคือสองลูกรวมกันได้เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นหกกับหนึ่ง สี่กับสาม หรืออะไรก็แล้วแต่ รวมกันได้เจ็ด ทุกอย่างจะ reset ครับ การเดิมพันทุกอย่างบนโต๊ะจะถูก คาสิโนเก็บไปหมดครับ ก็คือโดนโดนกินนั่นแหละ อืมแล้วก็เปลี่ยนคนโยนใหม่ ก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ คนโยนก็จะวนไปเรื่อยๆ คือจะเป็น player ที่ทำการเดิมพัน แล้วก็โยนลูกเต๋าด้วยตัวเองครับ โดยที่ dealer จะมีหน้าที่แค่จ่ายจ่ายเงินให้ถูกต้อง แล้วก็ book bet ให้ถูกต้อง ซึ่งมันยากมาก เกมนี้ครับจะว่าเล่นก็ยากแล้ว แต่การดีลยากกว่า สิบ เท่าเลย ที่บอกว่าเล่นยากเพราะอะไร เพราะว่า การเดิมพันแต่ละอย่างอัตราการจ่ายไม่เท่ากันครับ แล้วแต่ว่าเดิมพันเลขอะไร แล้วในขณะเดียวกันก็จะต้อง คอยฟังสิ่งที่ลูกค้าพูด ไปด้วยครับ วันนี้จะไม่เจาะรายละเอียดถึงเกมนี้แล้วกัน เอาเป็นว่า ผมก็ตกใจมากในตอนแรกที่ได้มาเรียนเกมนี้นะครับ การเรียนมันไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดเลย มันมีความรู้ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ มันมีสูตรเลข ต่างๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ โดยที่ผมนึกว่ามันจบแล้ว แต่มันก็ยังไม่จบ มันมาเยอะมากครับ ผมใช้พลังสมองในการเรียนเกมนี้ไปมาก มากกว่าตอนเรียน วิศวะในหลายวิชาซะอีก สุดท้ายแล้ว คลาสผม จากตอนแรกที่มีคนเข้าเรียน สิบสี่ คน จบออกมาประมาณ ห้า คนครับ ก็ถือว่า เขาก็ถือว่า เออ โอเค ก็เยอะอยู่ แต่ผมก็ตกใจครับว่ามันไม่ได้เยอะอะไรเลย แต่ก็นั่นแหละ นี่คือเกมที่ผมเรียนในตอนแรกที่เข้าไปเรียนใช้เวลา สิบ week นะครับ พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วอ่ะ มันจะเป็นงาน audition ทุกคนที่เรียนจบจะต้องไปนัดวัน audition กับกับครูผู้ฝึกสอน แล้วก็จะมีคนที่มาดูเพิ่มเติมด้วยครับ โดยเขาก็จะมาถามกับทุกๆคนอ่ะ ก็จะพยายามไล่ไล่ถามครับว่าเออ you พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็นัดวันมาเลย ถ้าใครถ้าใครที่เขาเห็นว่าพร้อมอะครับ เขาก็จะไปถามเดินเข้าไปถามว่าเออ you พร้อมไหมอืม ผมบอกว่าพร้อมผมก็พร้อม แล้วก็ไป audition ครับ ก็ก็ผ่าน พอ audition ผ่านเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงทำเอกสารแหละช่วงทำเอกสารเนี่ยเป็นช่วงที่นานมาก เอกสารหนา น่าจะประมาณ สามสิบ กว่าแผ่น คือเป็นปึ้งเลยครับ กระดาษ จะตรวจสอบประวัติทั้งหมดของเรา ไม่ว่าจะเป็นประวัติการจ่าย tax ประวัติการขับรถ มีคดีอะไรไหม ถ้าเรามีคดีอะไรให้บอกเขาไปตามตรงครับ ไม่ต้องปิดบัง เพราะว่ายังไงเขาก็ไปสืบอยู่ดี คือยังไงเขาก็สามารถรู้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีหนักแค่ไหนขอให้พูดไปตรงๆครับ มันจะโอเค ผมก็โชคดีครับ ไม่ได้มีคดีอะไรนอกจากได้ ticket ขับรถบ้างบางที ซึ่งก็กรอกไปตามตรงครับ แต่มันก็ยังใช้เวลานานอยู่ดี ผมว่าขั้นตอนนี้น่าจะกินเวลาประมาณ สาม สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์เลย นานมาก แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็พอทำเอกสารเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะนัดวันเราเข้าไป โอ เจ ที เขาเรียกว่า โอ เจ ที หรือว่าพูดชื่อเต็มว่า on the job training นะครับ เหมือนกับเราเข้าไปดีลจริงในคาสิโนแล้ว โดยที่จะมีคนคนหนึ่ง ซึ่งเป็น dealer ที่มีประสบการณ์นะครับ จะยืนดูเราอยู่ข้างหลัง เราจะเรียกคนนี้ว่า Shadow คนนี้จะมาประกบเราเลยครับ จะอยู่ข้างหลังเรา จะคอยดูว่าเราทำอะไรถูกไหม แล้วก็จะถ้ามันยุ่งจริงเขาก็จะพูดช่วยเราครับว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนเรามีหน้าที่ทำตามที่เขาพูด แล้วก็พยายามใช้ในสิ่งที่เราเรียนมาในการดีลจริงให้ได้มากที่สุดครับ เมื่อไหร่ที่คนคนนี้หรือ Shadow เนี่ย เห็นว่าเราพร้อมแล้ว พร้อมที่จะบินเดี่ยวได้แล้ว สามารถทำงานคนเดียวได้ เขาก็จะเซ็นเซ็นใบผ่านให้เราครับ โดยที่การเซ็นเนี่ยจะต้องมี Shadow เซ็นกับ Supervisor ในขณะนั้น ที่โต๊ะ craps จะมี Supervisor อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว Supervisor คนนี้กับ Shadow จะต้องเซ็นทั้งสองคนนะเซ็นชื่อมาให้เราเพื่อเราจะได้ผ่านเกมนี้ครับ เราก็จะได้ได้เงินเท่ากับคนอื่น ได้ทิปเท่ากับคนอื่นครับสำหรับผมก็ใช้เวลาเต็มวันครับ วันนั้นทั้งวัน ประมาณ สิบ ชั่วโมงถึงผ่าน ก็ผ่าน โอ เจ ที มาได้ในวันแรก หลังจากนั้นก็วันต่อไปเราก็เริ่มทำงานจริงเลยครับ เข้ามา clock out เอ้ย clock in สิ clock in แล้วก็ทำงานเหมือนคนอื่นเลย ก็คือเหมือนพนักงานคนอื่นๆเลยครับ ก็จะเป็นช่วงที่งงมาก เพราะว่าไม่มีใครช่วยเราแล้ว แต่ว่า ทั้งทั้งโต๊ะครับ คือต้องบอกว่าเกม craps เนี่ย จะใช้ dealer พร้อมกัน สาม คน แล้วก็มี supervisor อีกหนึ่งคนนั่งอยู่ประจำโต๊ะด้วย ก็คือจะมี สี่ คนเลยครับ โดยที่คนหนึ่งจะเป็นเขาเรียกว่า stick man จะยืนถือไม้ แล้วก็คอยใช้ไม้ control ลูกเต๋า ดึงลูกเต๋าเขาเรียกว่าอะไร เอาไม้ไปรวบลูกเต๋าเหรอ แล้วก็ส่งลูกเต๋าให้ลูกค้าครับลูกค้าโยนลูกเต๋าไปอีกฟากหนึ่งใช่ไหม ให้เราใช้ไม้เนี่ยที่เรียกว่า stick เนี่ย ไปคว้าลูกเต๋ามาครับ แล้วก็ดันลูกเต๋ากลับไปให้ลูกค้า แล้วก็คอย control การ bet ตรงกลางโต๊ะ อันนี้คือหน้าที่ของ stickman หนึ่งคน แล้วก็จะมี dealer ที่อยู่ base ข้างๆอีกสองคน ก็คือรวมแล้วสี่คน สี่คนนี้จะช่วยเราดูสามคนสิสามคนนี้จะช่วยเราดูครับว่าโอเค คนนี้เป็นคนใหม่ ก็จะช่วยๆกันเป็นทีมเวิร์กครับ ประคองให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็จากประสบการณ์ที่ผมทำมาเกม craps นะครับ จะบอกว่าหนักหนาสาหัสมาก ในช่วงสองเดือนแรกเนี่ย คือทำพลาดไม่หยุดเลยครับ ทุกๆอย่างมันเร็วมาก มันเป็นเกมที่เร็วสุดๆ แล้วก็เราจะต้องแม่นในการคำนวณเลข แล้วก็การฟังว่าใครพูดอะไร ลูกค้าคนไหนทำการเดิมพันอะไร เราจะต้องรู้ครับ บางทีไม่มีโอกาสหันไปมองด้วยซ้ำว่าคนที่ตะโกนมาข้างหลังเนี่ย คือคนไหน แต่เราต้องแยกเสียงเขาให้ได้ครับว่าอ๋อเสียงคนนี้คือลูกค้าคนที่สองจากทางขวาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เอาเงินเดิมพันเขาไปวาง คือมันต้องใช้ทั้งทักษะการฟังทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน การคำนวณเลขทุกอย่างมาอยู่ในเวลาเดียวกันนะครับ ก็สำหรับผมแล้ว ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนกว่าจะคุ้นเคยกับเกมนี้ครับ แล้วก็เริ่มเริ่มที่จะ comfortable กับมันนะครับ ก็อันเนี้ยเป็นเกมแรกของผมเกม Craps หลังจากนั้นผมไปเรียนเกมเพิ่มเติมก็คือเกมที่เรียกว่า ไพ่เกาไทส์มันจะเป็นเกมคล้ายๆโดมิโนครับ คล้ายๆโดมิโนแต่ว่ามันไม่ใช่โดมิโนมันเป็นเกมของจีนเป็นเกมเก่าแก่ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่จ้องจะต้องใช้ความจำเยอะมากอีกเกมหนึ่งครับ ว่าที่ผมไปเรียนเกมนี้เพิ่มอ่ะ เพราะผมอยากจะเปลี่ยนการทำงานของผม เปลี่ยน shift ทำงานให้เป็นกลางวัน แล้วก็เกมนี้ ตอนนั้นมันมาพร้อมกับ shift กลางวันให้ ผมก็เลยได้เรียนเกม ไพ่เกาไทส์เนี่ยเพิ่มไปด้วย โดยรวมแล้ว ในช่วงที่ผมทำงานในคาสิโนฮะในฝั่ง Table Game ผมจะมี สอง เกมก็คือ Craps แล้วก็ไพ่เกาไทส์ส่วนคนอื่นๆ ส่วนมากครับ เขาจะได้เริ่มจากเกม Blackjack Roulette หรือไม่ก็ Baccarat นะครับ เพราะว่าเกมพวกนี้มัน friendly กับคนที่จะมาสมัครใหม่มากกว่า แล้วก็เกมก็เป็นที่นิยมกับคาสิโนครับ คือมี dealer เท่าไหร่ก็ก็ไม่พอครับ ส่วนมากก็จะได้เริ่มกับ Blackjack เนี่ยเป็นส่วนมากเลย ซึ่งในคลิปนี้ก็จะไม่ขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมอื่นๆนะครับ เพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์ในการดีล คือเคยเล่น แต่ว่าเรื่องการไปดีลยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เท่าที่ทราบก็คือมันเป็นเกมที่นิยมเปิดคอร์สสำหรับคนใหม่ๆกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆน่าจะสามารถหาหาคลิปที่ท่านอื่นๆทำเอาไว้ได้กับเกมพวกนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมีเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ทำได้ดีทุกท่านเลยครับ ทีนี้มาพูดถึงเขาจะต้องการอะไรบ้างครับในการสมัครงานในคาสิโนหรือ requirement นั่นแหละ จะต้องเป็น Green Card หรือ Citizen ครับ ที่จะทำการสมัครงานทุกตำแหน่งในคาสิโนได้ โดยที่ประวัติการศึกษาเนี่ยไม่ได้เน้นครับ จะจบอะไรมาก็ได้ ขอแค่ผ่านการทดสอบของเขาก็พอ แต่ตำแหน่งอื่นผมไม่แน่ใจนะ จะต้องมีประวัติการศึกษาอะไรหรือเปล่า อย่างเช่นพวก management หรือว่า customer service อะไรพวกนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าจะเป็น dealer ไม่จำเป็นครับว่าจะต้องจบการศึกษาอะไรมา ส่วน benefit ที่จะได้ก็จะเป็นทั่วๆไปเหมือนกับบริษัทอเมริกันส่วนมากเลยครับ จะมีประกันสุขภาพ ประกันชีวิต โฟร์โอวันเค อะไรพวกนี้นะครับ ก็เหมือนกับบริษัทอื่นๆเลย ทีนี้ผมจะมาสรุปประสบการณ์ในการทำงานในคาสิโนในในแบบของผมนะครับ ว่าผมรู้สึกยังไง คือทุกการทำงานอ่ะมันจะมีความกดดันอะไรของมันอยู่แล้วแหละ แต่การทำงานในคาสิโนอย่างนี้นะครับ การเป็น dealer ความกดดันมันจะอยู่ที่ลูกค้าเป็นสัดส่วนมากครับ คนที่เล่นเสียมันจะมันจะหาที่ลงอ่ะ คือมันจะมี negative energy ตลอดเวลาครับ เพราะคนส่วนมากก็เสียเนาะ จากที่เรารู้ คนที่ได้ก็ไม่อะไรหรอกครับ เขาก็ดีใจไป แต่คนที่เสียเนี่ย เขาก็จะโทษนู่นโทษนี่ บางทีก็จะมีพวก คำพูดที่ไม่ค่อยดีกับเรานะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ด่าเราตรงๆหรอก อาจจะเป็น เชิงคำบ่นหรือว่าด่าลอยๆอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ เพราะในคาสิโนถ้าเรา โดนใครด่าตรงๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องใหญ่ ก็จะมีการเชิญลูกค้าออกไปหรือทำการแบนได้นะครับ ซึ่งก็จะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นตรงๆหรอก แต่จะเป็นการ สบถหรือว่าการด่าลอยๆอย่างนี้มากกว่านะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบ หรือว่ารับเรื่องพวกนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ งานนี้ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าใครมี energy ที่ดี ก็ผมว่าเป็นงานที่ดีนะครับ สามารถสร้างรายได้ ให้อยู่ได้เลยล่ะ มันก็ไม่ได้เยอะมาก เออผมลืมพูดเรื่องรายได้ไปใช่ไหม คือรายได้เนี่ย หลังจากที่หัก tax แล้วก็ หักค่านู่นนี่ครับ ค่าประกันค่าอะไรไปหมดแล้วเนี่ย หัก โฟร์ วัน เค หักอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับ รายได้ที่เหลือนะ ผมว่ามัน มันก็พอๆกับการทำงานร้านอาหารนะครับ แต่ว่าที่นี่ คาสิโนบางแห่งเขาจะ ให้การทำงานแค่ สี่ วันต่ออาทิตย์เท่านั้น บางที่ก็ ห้า วัน บางที่ก็ สี่ วัน แต่ชั่วโมงรวมอ่ะมันก็จะเป็น สี่สิบ ชั่วโมง คือถ้าทำ ถ้าทำ สี่ วันก็จะทำวันละ สิบ ชั่วโมง ถ้าทำ ห้า วันก็จะเป็นวันละ แปด ชั่วโมง ก็คือเหมือนกับ เราสามารถทำงานแค่ สี่ วันต่ออาทิตย์ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ประสบการณ์การทำงานในคาสิโนของผม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ การทำงานในคาสิโนหรือว่าแม้แต่ เกมในคาสิโนที่อยากจะถามนะครับ ถ้าเรื่อง Craps เนี่ย ผมก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจว่าตอบได้ อยากจะลองเล่นหรือว่าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเกมนี้มันเป็นยังไงสนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนข้อติชมแนะนำอื่นๆ ก็เหมือนเดิมครับ คอมเมนต์เอาไว้ได้ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ